สวัสดีนะคะ พบกับแต้วแล้วก็ Red Lips Telling นะคะ คลิปนี้จะเป็นดวงรายสามเดือนนะคะ ของชาวลัคนาราศีกุมนะคะ ดวงรายสามเดือนก็จะเป็นในระหว่างเดือนกรกฎาคมสิงหาแล้วก็กันยายนนะคะ สาเหตุที่ทำราศีกุมเนี่ยเป็นราศีที่ค่อนมาทางท้ายๆแล้วเนาะ เพราะว่าต้องเปลี่ยนวิธีการอ่านใหม่นะ ด้วยการที่ดูยอดวิวจากเมื่อสามเดือนที่แล้วนะคะ <laughs> ชาวราศีกุมนะคะ ก็เลยปกติก็จะทำเรียงตั้งแต่แบบราศีมังกรเป็นต้นไปเนาะจนถึงราศีธนูนะ แต่ทีนี้เปลี่ยนวิธีนะคะ ก็ราศีกุมเนี่ยอยู่ในลำดับเกือบจะท้ายๆเลยเนาะในการที่มียอดวิวคนดูเมื่อสามเดือนที่แล้วนะคะ ก็เอาตรงนั้นมาในการเรียงลำดับเนาะในการทำคลิปสำหรับสามเดือนนี้นะคะ ก็ช่องแต้วจะเป็นการทำดวงรายสามเดือนนะคะ จะไม่มีดวงรายเดือนเนาะเพราะว่าด้วยช่วงเวลาส่วนตัวแต้วไม่ค่อยมีเยอะขนาดนั้นที่จะทำได้ในทุกๆเดือนนะคะก็เลยทำให้เป็นดวงรายสามเดือนก็แล้วกันนะสำหรับทุกๆราศีเลยนะ ก็มาอัปเดตกันเสมอนะคะ ก็ผ่านไปแล้วครึ่งปีเนาะไม่ไม่รู้ว่าชีวิตชาวราศีกุมเป็นยังไงบ้างช่วงครึ่งปีแรกนะคะทีนี้เรามาดูครึ่งปีหลังกันนะในไตรมาสแรกนะคะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างนะในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะคะ ก็สำหรับวันที่นะในการดูคลิปนี้ก็ เต้าให้วันที่ไว้ทั้งแบบโหราศาสตร์ไทยแล้วก็โหราศาสตร์ตะวันตกนะ คุณดูได้ที่ที่ใต้คลิปเลยนะ ก็ส่วนตัวเต้าไม่ได้มีความเชื่อว่า จะต้องดูแบบ โหราศาสตร์ไทยหรือว่าตะวันตกนะ แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละบุคคลที่เข้ามาดูได้เลยนะ คุณเลือกดูตามความเชื่อของคุณได้เลยนะคะ ก็เลยจะให้ไว้ทั้งสองแบบเนาะนะคะ ประมาณนี้ก็วิธีการอ่านในคลิปนี้เต้าจะอ่านภาพรวมของชาวราศีกุมกันก่อนนะคะว่าเออมันจะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างเนาะในภาพรวมช่วงสามเดือนนี้นะ แล้วก็จะแยกย่อยเป็นเรื่องของการงานการเงินแล้วก็ความรักทีละประเด็นเลยนะ แล้วก็จะมีไพ่เอ่อ Oracle นะคะ เป็นตัวช่วยสำหรับคุณในคลิปนี้ด้วย แล้วก็รวมถึงไพ่ใบชาด้วยนะคะ ที่ยืนยันความแม่นนะคะ ดูว่าชาวราศีกุมจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นกับคุณเนาะสำหรับไพ่ใบชาเนาะ ประมาณนี้นะคะ ส่วนรายละเอียดไพ่ที่ใช้เนี่ยเต้าก็ให้ไว้ที่ด้านใต้คลิปแล้วเช่นเดียวกันนะ เผื่อใครสนใจไพ่สำหรับไหนก็สามารถที่จะกดดูได้เช่นเดียวกันนะคะ โอเค ประมาณนี้เนาะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามารับชมรับฟังนะคะ เต้าฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เต้ามี Facebook Fanpage เนาะชื่อว่า Red Lips Telling นะ ใครที่ติดตามกันใน YouTube แล้วก็ฝากติดตามกันใน Facebook ด้วยนะคะ หรือว่าถ้าใครอยากจะสนับสนุนช่องสามารถกด Super Thanks ด้านใต้คลิปนะ ถ้าคุณรับชมผ่านทาง YouTube นะ แต่ถ้ารับชมผ่านทาง Facebook ก็สามารถกดส่งดาวได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ขอบพระคุณทุกๆการสนับสนุนคอมเมนต์ดีๆเนาะกำลังใจนะคะ ที่ส่งมาให้กับแต้วเนาะผ่านคอมเมนต์ในคลิปเนี่ยทุกๆทุกๆวันเลยนะคะ น่ารักมากๆเนาะอยู่กันไปจนถึงแสน sub เลยนะคะทุกท่านเนาะโอเคเรามาเริ่มกันนะชาวราศีกุมภ์นะคะดวงรายสามเดือนของคุณนะระหว่างเดือนกรกฎาคมสิงหากันยา จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างนะใบแรกเลย โอ้โห คนรวยนะคะสองพันยี่สิบสามเราเจอแล้วนะคะ Nine of Pentacles คุณดูสิ คุณดูหน้าตาคุณดูมีความสุขขนาดนี้ดูสิ โอ้ยฉันมีเงิน <laughs> เงินฉันเยอะแยะไปหมดนะเบอร์นั้นเลยนะจ๊ะนี่เราเจอเศรษฐีนีแล้วนะคะเศรษฐีเศรษฐีนีแล้วนะ ชาวกุมนะคะ อ่ะจะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างโอ้ย Two of Cups อะไรเอ่ยความ การเงินดีความรักดีอะไรเอ่ยนะฮะ โอ้โห Page of Pentacles นะคะ พลังงานแบบว่า สดใสสว่างมากโอ้โหอดีตของคุณก็ยังเป็น The Emperor เลยนะ ชาวกุมค่ะปังไม่ไหว ความคิดทัศนคติ การโฟกัสของคุณว้าว Seven of Pentacles โอ้ยพลังงานคุณดีมากอะชาวกุม อนาคตที่จะเกิดขึ้น The World ว้าว ไม่มีที่ติอะเต้าต้องบอกแบบนี้เลยชาวกุมนะคะคุณช่วยปั่นยอดวิวให้แต้วด้วยนะ ไม่มีที่ตินะคะพลังงานคุณเนี่ยนะขอดูขยายความในเรื่องของงานเดี๋ยวขอวาง ไพ่ขยายความก่อนเนาะเรื่องงานนะฮะเรื่องเงิน นะแล้วก็ความรักนะคะ โอเคทีนี้เรามาดูขยายความเรื่องงานกันนะคะโอ้สามดาบมาเลยนะคะ โอเค ขยายความเรื่องงานนะคะต่อมานะคะ King of Cups นะคะ อีกหนึ่งใบของเรื่องงานนะคะโอ้ Queen of Cups มาแบบคู่กันเลยนะคะคู่กันเลย ทีเดียวนะคะนี้เรามาดูกันในเรื่องของการเงินนะจ๊ะโอ้ยตายแล้วสิบเหรียญนะจ๊ะ คุณมีทั้งเก้าเหรียญทั้งสิบเหรียญเลยชาวราศีกุม แชร์ให้เพื่อนเดี๋ยวนี้นะคะเพื่อนที่เป็นราศีกุมนะคะ โอ้โหหนึ่งเหรียญ ปังไม่ไหวชาวกุม ความปังรอคุณอยู่แล้วช่วงสามเดือนนี้นะคะ ห้าไม้โอเคไม่เป็นไรนะคะห้าไม้ คนจะรวยช่วยไม่ได้ชาวกุมนะคะ ทีนี้เรามาดูเรื่องของความรักกัน The Sun ความรักได้ The Sun นะคะ โอ้โห ความรักคุณเนี่ยแสดงออกตั้งแต่ Two of Cups ตรงนี้แล้วเนาะ ประกบข้างคุณเนี่ยนะคะ แล้วก็ โอ้ Queen of Swords Queen of Swords โอเค แล้วก็ Eight of Wands นะคะ อือฮึ โอ้ว้าว ไพ่พรหมยานนะคะ พระยาราชสีห์นะจ๊ะ คุณดูสิ ความปังของคุณนะคะ พญาราชสีห์ก็มา ไพ่ความรักของคุณ โอ้ express your love go ahead and make the romantic gesture มีใครจะได้ฟุ้งฟิงมุงมิงในเรื่องของความรักในช่วงสามเดือนนี้ด้วยชาวกุมนะ ทีนี้เรามาดูไพ่ใบชากันว่า ear นะคะ good news นะ ใครบางคนจะได้รับข่าวดี Vulture นะ depression anxiety worry that something is against you มีไพ่เตือน ขึ้นมาด้วยนะฮะ แล้วก็โอ้ยขนลุกนะ ชาวกุม wish bone นะฮะ a wish is granted อ่า อันนี้เราต้องบอกตรงนี้เลยว่าชาวกุม จากที่เต้าเปิดมาทั้งหมด คุณเป็นราศีที่แปดเนาะ ที่เต้าเปิดมาเนาะ ตามลำดับนะคะ ดีที่สุด หน้าไพ่คือดีที่สุด perfect ที่สุดเท่าที่เต้าดูมานะ โอเคค่ะ ราศีกุมเดี๋ยวเรามาดูกัน ค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมนะคะ ดวงรายสามเดือนของคุณนะ ในระหว่างเดือนกรกฎาคมสิงหาแล้วก็กันยายนนะ เรามาดูกันนะ ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะ ชาวราศีกุม พลังงานคุณอย่างที่เต้าบอกไปตอนต้นนะคะ โอ้ พลังงานคุณดีมากที่สุดเลยเท่าที่เต้าเปิดมาเนาะ นะ จน จนถึงแบบราศีที่แปดเนี่ยนะ พลังงานคุณเนี่ยเป็น Nine of Pentacles นะคะ พลังงาน Nine of Pentacles เป็นพลังงานของคนที่มีความอุดมสมบูรณ์ในชีวิต มากๆเนาะ ชาวราศีกุมนะคะ โอ้ พลังงานเหรียญนี้มาแบบแน่นเลยนะคะ มาใบแรกก็มาเก้าเหรียญแล้วนะคะ แล้วยังมีสิบเหรียญอีกนะ ชาวราศีกุมคุณไม่ต้องห่วงในเรื่องของการเงินอะไรเลยนะ ถ้าใครบางคนชาวราศีกุมที่ก่อนหน้านี้คุณอาจจะติดขัดในเรื่องของการเงินเนาะ เอ่อ การเงินไม่ค่อย flow หรือมีปัญหาทางด้านการเงินมาช่วงก่อนหน้านี้นะคะ ต้ามองเห็นพลังงานเนี้ยมันคลี่คลายแล้ว หรือว่ามันกำลังจะคลี่คลายในช่วงสามเดือนนี้อย่างแน่นอนนะ ชาวราศีกุมคุณวางใจได้เลยนะ ถ้าเป็นในเรื่องของการเงินนะ Nine of Pentacles ยังเป็นพลังงานของคนที่ มีความสุขแล้วก็สามารถเติมเต็มชีวิตของตัวเองได้ เป็นพลังงานของคนที่ดูแลตัวเองได้ดีนะคะ แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรไม่ต้องพึ่งพาคนอื่นอะ independent นะคะ ทำนองนั้น ถ้าเป็นคนโสดก็จะเป็นพลังงานของคนโสดที่ เอ่อยังไม่ได้รู้สึกว่าความรักมีความสำคัญกับคุณมากขนาดนั้นในช่วงเวลานี้เออพลังงานของคนที่ดูแลตัวเองได้นั่นแหละนะแต่มันก็จะมีความรักเข้ามานะชาวราศีกุมนะคะ Two of Cups ขึ้นมาประกบคุณเลยนะคะแต่ในที่นี้ Two of Cups อาจจะไม่ได้หมายถึงความรักอย่างเดียวก็ได้อาจจะหมายถึงการมีกัลยาณมิตรที่ดีเข้ามาเนาะในช่วงสามเดือนนี้นะคะหรือว่าคุณอาจจะถ้าบางคนอยากหาในเรื่องของหุ้นส่วนอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะ ที่เอามาร่วมจะมาร่วมธุรกิจร่วมงานกันอะไรเงี้ยมีเกณฑ์ที่จะได้เจอคนที่เป็นกัลยาณมิตรนะคะที่แบบเหมือนกับพูดภาษาเดียวกันอะเข้ากันได้ดีนะทำนองนั้นหรือว่าถ้าบางคนกำลังหาคู่หาแฟนหาคนรักมีเกณฑ์ที่จะได้เจอคนที่เท่าเทียมกันกับคุณเนาะคนที่ศีลเสมอกันนะคะคนที่มาเพื่อคุณแล้วก็ดูแลกันและกันจริงๆพร้อมที่จะสนับสนุนส่งเสริมกันนะคะมีเกณฑ์จะได้เจอเนาะนะคะ มีไมตรีใหม่ๆเข้ามาจากคนใหม่ๆอย่างแน่นอนนะหรืออาจจะเป็นคนเก่าก็ได้นะคะ ทีนี้ The Emperor เนี่ยอันนี้บ่งบอกถึงในตำแหน่งของ อดีตที่ผ่านมาเนาะ The Emperor อาจจะหมายถึงว่าคุณได้รับการ support เป็นอย่างดีจากใครบางคนอย่างเช่น Emperor อาจจะเป็นคุณพ่อคุณก็ได้เนาะหรือว่าอาจจะหมายถึงเจ้านายก็ได้นะคะหรือไพ่การจะบอกว่าคุณมีพื้นฐานชีวิตที่ดีอะชาวราศีกุมนะคะพื้นฐานคือไม่ใช่คนที่แบบว่าลำบากมีชีวิตที่ลำบากตกระกำลำบากอะไรอย่างนี้ไม่นะเพราะว่าอันนี้เราเห็นไพ่อดีตของคุณดังนั้นชาวราศีกุมไม่ไม่น่าเป็นห่วงอะพื้นฐานชีวิตก็ดีด้วยนะคะมีความมั่นคงในชีวิตมาในระดับหนึ่งแล้วที่เป็นพื้นฐานของคุณอยู่นะคะ อ่าทีนี้ Page of Pentacles กลับมาที่ Page of Pentacles เนาะเป็นอ่า ในช่วงสามเดือนนี้นะสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณอีกเนี่ย Page of Pentacles อาจจะหมายถึงนะบางท่านอาจจะได้เริ่มต้นทำบางสิ่งบางอย่างนะคะมาเป็นการเริ่มต้น ลงทุนอะไรใหม่ๆก็ได้ถ้าบางท่านคุณมีแนวคิดอยากจะลงทุนทำนู่นทำนี่นะคะมีเกณฑ์จะได้ทำในช่วงสามเดือนนี้นะ ไพ่เพจเนี่ยเป็นไพ่เด็กเนาะไพ่เด็กคือการเริ่มต้นแบบในแบบ ที่แบบนิดนึงอ่ะหมายหมายถึงว่าถ้าลงทุนก็ลงทุนแค่นิดเดียวหรือว่าเริ่มต้นทำอะไรไปนิดนึงแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ เริ่มแบบ ทำอะไรบางอย่างให้มันแบบเป็นรูปเป็นร่างแล้วทำนองเนี้ยนะคะอืมมันจะมีการเริ่มต้นบางสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่คุณคิดไตร่ตรองมาดีแล้วนะคะอืมบางคนจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่เป็นโอกาสทางด้านการเงินของคุณเนาะ Seven of Pentacles จะเป็นตำแหน่งของความคิดนะคะโอ้ความคิดชาวราศีกุมนี่คือตำแหน่งตัวตนของคุณเนี่ยก็ไพ่เงินเนาะไพ่เหรียญตำแหน่งความคิดก็ยังเป็นไพ่เงินไพ่เหรียญอีกคุณโฟกัสกับในเรื่องของการทำมาหากินมากๆนะคะ การสร้างความมั่งคั่งมั่นคงให้กับชีวิตมากๆเลยนะ Seven of Pentacles เนี่ยบางท่านเนี่ยรอคอยนะกำลังแบบ รอคอยผลผลิตอะหรือว่าสิ่งที่ตัวเองได้ได้ลงทุนลงแรงทำไปตั้งแต่ก่อนหน้านี้นะหรือว่าเนี่ยเนี่ยอย่างที่บอกว่าบางท่านจะมีการลงทุนหรือเริ่มต้นทำอะไรบางสิ่งอย่างเช่นธุรกิจกิจการเล็กๆของตัวเองบางคนเริ่มขายของออนไลน์หรืออะไรแบบเนี้ยเริ่มต้นทำนะคะแล้วก็เนี่ยกำลังคิดหาวิธีการหรือว่าบางบางท่านเริ่มต้นทำไปแล้วแล้วก็รอให้มันออกดอกออกผลเออประมาณนั้นเนาะมันเป็นพลังงานของคนที่กำลังจะเก็บเกี่ยวในสิ่งที่ตัวเองได้ลงทุนลงแรงทำลงไปอ่ะเออเก็บเกี่ยวแล้วก็เริ่มมี return เริ่มมีผลตอบแทนกลับคืนมานะคะหรือบางท่านอาจจะคิดในเรื่องของอยากจะเอาเงินสักก้อนหนึ่งไปลงทุนทำอะไรบางสิ่งบางอย่างก็ได้เนาะในช่วงสามเดือนนี้นะคะอืมก็ลองดูเนาะใช้วิจารณญาณของคุณได้เลยนะคะ The World ขึ้นมาเนี่ยเป็นตำแหน่ง อนาคตอันใกล้นะคะ The World เป็นไพ่ของที่เกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างภาษาต่างประเทศนะคุณกำลังอาจจะคิดที่จะไปอยู่ต่างประเทศก็ได้อยากอยากจะคิดไปเรียนต่อก็ได้คิดไปเที่ยวก็ได้หรืออะไรสักอย่างหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศนะคะ มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จ worldwide เนาะสำหรับบางท่านที่อย่างเช่นขายของออนไลน์อะไรแบบนี้เนาะ สมมตินะถ้าคุณขายของออนไลน์นะคะลองแบบขยายตลาดไปต่างประเทศดูมีเกณฑ์ที่จะปังนะ The World ขึ้นมาเนี่ยนะคะ หรือบางท่านจะได้เดินทางไปต่างประเทศในช่วงสามเดือนนี้นะไม่ว่าจะด้วยกรณีใดๆก็ตามเนาะการเรียนต่อก็ดีนะการไปทำงานก็ดีหรือว่าบางท่านแบบแต่งงแต่งงานก็มีเพราะว่าไพ่ Two of Cups ก็ขึ้นมาด้วยนะคะ ก็อาจจะเป็นไปได้เนาะสำหรับการแต่งงานนะ The World อาจจะยังหมายถึงว่าในอนาคตอันใกล้นะบางท่านอาจจะเขาเรียกว่า ประสบความสำเร็จในเรื่องบางเรื่องที่คุณกำลังทำอยู่นะเวลานี้เนาะอย่างเช่นประสบความสำเร็จในเรื่องของงานที่คุณมุ่งมั่นตั้งใจทำเอาไว้บางคนได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือว่าบางคนเนี่ยเขาเรียกว่าขยับขยายงานเนาะมันเป็นจุดที่คุณจะพึงพอใจในชีวิตแบบมากที่สุดอะ ในอนาคตอันใกล้นี้มันเหมือนกับชีวิตของคุณเริ่มเข้ารูปเข้ารอยแล้วก็เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นที่คุณคาดหวังเอาไว้นะคะทำนองนั้น The World คือไพ่ที่ประสบความสำเร็จแบบเป็นไพ่ที่ดีมากๆใบหนึ่งเลยนะ ทีนี้เรามาดูกันนะในเรื่องของงานนะคะเรื่องงานคุณได้ Three of Swords นะ King of Cups แล้วก็ Queen of Cups นะ อืมเรื่องงานชาวกุมเนี่ยน่าสนใจทีเดียวนะไพ่ขึ้นมาสามดาบเนี่ยใบแรกเลยนะเดือนกรกฎาคมนะให้ระวังในเรื่องของ ประเด็นปัญหาในที่ทำงานเนาะการทะเลาะเบาะแว้งนะการแบบตกลงพูดคุยไม่ลงรอยกันหรืออะไรทำนองเนี้ยนะคะในเรื่องเกี่ยวกับงานนะให้ระวังแบบมีปากมีเสียงอะไรแบบนี้หรือว่าแบบพูดอะไรไม่มีใครฟังเราหรือว่าการงานอาจจะเกิดอุปสรรคปัญหาบางอย่างให้ต้องแก้ไขนะคะทำนองนี้เดือนกรกฎาคมเนี่ยปัญหาเนี้ยขึ้นมาโดดเด่นมากนะคะ แต่ทีนี้ในเดือนสิงหากับกันยาอันนี้ต้องมองว่า การงานของคุณจะเริ่มเข้าที่เข้าทางราบรื่น บางท่านจะมีคนเข้ามาช่วยนะคะ ถ้ามองหาคนช่วยอยู่อาจจะมีคนเข้ามาช่วยหรือว่าเป็นลักษณะของกูรูเนาะหรือว่าคนที่จะให้คำแนะนำปรึกษานะ คุณจะได้เจอคนที่จะให้อาจจะเข้ามาให้คำแนะนำปรึกษาแก่คุณนะคะ เกี่ยวกับงานในช่วงเดือนสิงหาคมหรือว่ากันยายนก็ได้นะคะ พลังงานของคนคนนี้อาจจะเป็น King of Cups เนาะหรือว่าเป็น Queen of Cups นะคะ ที่เข้ามาช่วยเหลือคุณตรงนี้ในส่วนของงาน หรือไพ่กำลังจะบอกว่าตัวคุณเนี่ยกำลังจะเป็นพลังงานแบบ King of Cups หรือว่า Queen of Cups ก็เป็นไปได้เหมือนกันเนาะเป็นพลังงานของความประนีประนอมในเรื่องงานนะคะ การแบบพูดคุยกันอย่างลงตัวการใช้แบบว่าน้ำเย็นเข้าลูบเอออะไรอย่างนี้ ใช้ soft power soft skill นะจ๊ะเออไม่ใช่สายไฟนะคะ ก็คือนั่นแปลว่าถ้ามันมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นในช่วงของเดือนกรกฎาคมที่เป็นสามดาบเนี่ยนะในช่วงเดือนสิงหากันยาเต้ามองว่ามันจะคลี่คลายไปได้ในที่สุดนะคะ ถ้าคุณติดปัญหาอะไรอยู่เนาะแต่ว่าโดยส่วนตัวเต้าไม่ได้มองถึงการแบบ ยกย้ายเปลี่ยนแปลงหรือว่าไล่ออกหรือหรือไม่ใช่ไม่ใช่ไล่ออกหรือว่าลาออกจากงานหรืออะไรแบบนี้นะคะ หรือถูกให้ออกจากงานอะไรแบบนี้ไม่มีนะเต้าไม่ได้รู้สึกขนาดนั้นนะแต่ว่าสามดาวอาจจะเป็นประเด็นในเรื่องของความขัดแย้งบางอย่าง ในที่ทำงานซะมากกว่านะคะอืมแต่ว่าสุดท้ายแล้วจะเคลียร์กันได้แล้วจะกลับมาราบรื่นดีอีกครั้งหนึ่งนะคะอืมหรือ King of Cups กับ Queen of Cups เนี่ยอาจจะกำลังบอกคุณว่าให้คุณปรับสมดุลก็ได้เนาะในที่ทำงานหมายถึงว่าหันหน้าเข้าหาการคุยกันดีๆนะคุยกันด้วยเหตุผลนะคะ แล้วก็เรื่องราวจะคลี่คลายไปได้นะ หรือต้องมองเห็นว่าใครบางคนคุณอาจจะได้รับ offer ในการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็ได้เนาะมันเป็นไพ่ King กับไพ่ Queen ขึ้นมานะคะ โดดเด่นในช่วง สอง เดือนคือสิงหากับกันยายนเนาะนะคะ บางคนอาจจะได้ขึ้นตำแหน่งใหม่เนาะเป็นตำแหน่งที่สูงขึ้นดีขึ้นนะ แล้วก็เงินเดือนมากขึ้นแบบนี้อาจจะมีลูกน้องนะคะ ที่ต้องควบคุมดูแลนะ ประมาณนี้ก็ได้เหมือนกันนะ อ่ะหรืออีกกรณีหนึ่งบางท่านอาจจะได้ทำงานกับคู่นะคะ แล้วก็คนอาจจะมีปากเสียงสักเล็กน้อยแหละ แต่ว่าสุดท้ายก็จะเข้าขากันได้ดีนะคะเหมือนมีคู่มาช่วยทำงานที่เต้าทายแบบนี้เพราะว่าไพ่ Two of Cups ก็ขึ้นมาด้วย แล้วก็ไพ่ King of Cups กับ Queen of Cups เนี่ยเขาเป็นคู่กัน เออนะก็เลยรู้สึกว่าบางท่านเนี่ยถ้าทำงานร่วมกับคู่ก็ระวังปากเสียงทะเลาะเบาะแว้งเนาะแต่ว่าสุดท้ายก็จะเคลียร์กันได้แล้วก็จะเข้าใจกันแล้วก็ทำงานกันได้ดีนะคะเอออารมณ์นั้นเนาะก็อันนี้ที่เราเห็นเนาะในเรื่องของงานนะคะ ไม่ได้หวือหวามากเอาเป็นว่าเนาะของชาวราศีกุมนะ แต่ทีนี้มาดูเรื่องเงินของคุณกันดีกว่านะคะ เรื่องเงินชาวราศีกุมคุณได้สิบเหรียญเลยนะ แล้วก็หนึ่งเหรียญนะคะ แล้วก็ไปสุดท้ายจะเป็น Five of Wands เนาะ โอ้โห การเงินคนนี้บอกเลยว่าปังมากนะ มันปังตั้งแต่ไพ่ตัวตนคุณแล้ว นะคะ เออไม่แปลกใจถ้าแบบสองใบนี้ขึ้นมาเนี่ย สิบเหรียญขึ้นมานะใบแรกเลยนะคะ ในเดือนกรกฎาคมเนี่ยบางท่านจะได้ไปเกี่ยวเนื่องนะ กับในเรื่องของทรัพย์สินที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวเนาะ เช่น ที่ดินได้รับที่ดินมรดกอะไรอย่างนี้นะหรือว่าอสังหาริมทรัพย์แบบที่เป็นมรดกจากครอบครัวนะ คือ ทรัพย์สินหรือว่าเงินทองบางอย่างที่มันจะเกิดขึ้นในช่วงของเดือนกรกฎาคมนะคะมันจะมีบางส่วนที่มาจากครอบครัวเนาะสำหรับบางท่านนะคะ หรือว่าบางท่านคือคุณจะ มีการเขาเรียกว่ามีการไปเกี่ยวเนื่องกับทรัพย์สินของครอบครัวอย่างเช่นการเขียนมรดกการเขียนพินัยกรรมหรือแบ่งมรดกทรัพย์สินหรืออะไรแบบนี้นะอันนี้เป็นได้หมดเลยนะคะมันจะมีความเกี่ยวเนื่องกับครอบครัวเกิดขึ้นเนาะ เออหรือว่าได้รับเงินมรดกอะไรบางอย่างอะไรเงี้ยคุณพ่อคุณแม่ให้มาหรืออะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะได้หมดเลยที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวนะหรือบางท่านเนี่ยทำงานกงสีกับครอบครัวนะกำไรจะดีมากนะในช่วงของเดือนกรกฎาคมนะโดดเด่นมากหรือว่าการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะการงานจะเข้าที่เข้าทางแล้วก็ได้เงินมาเออจำนวนมากนะคะในช่วงของเดือนกรกฎาคมนะคะ เอาเป็นว่าการเงินดีแบบเฮงปังอ่ะถ้าใครขายของก็คือรวยเงินเข้าเยอะมากแบบหาที่เก็บไม่ทันนะสิบเหรียญอะ ทำนองนั้นเลยก็จะขายดิบขายดีนะขายแบบว่าเป็นเทน้ำเทท่าเลยอะนะช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะดังนั้นก็จัดการบริหารเงินให้ดีๆเนาะอันนี้คือบริหารเงินหมายถึงว่าจัดแจงแบบว่าเก็บแยกส่วนอะไรอย่างเงี้ยให้ดีๆนะคะอืมเพราะว่าเงินจะเข้ามาเยอะมากๆเลยทีเดียวมันอาจจะเป็นต้องมองว่ามันอาจจะเป็นสิ่งที่คุณทำมาก่อนหน้านี้ในอดีตก็ได้แล้วก็มันเริ่มออกดอกออกผลแล้วก็แบบเห็นเป็นเม็ดเงินแบบที่จับต้องได้ที่แท้จริงอะในช่วงของเดือนกรกฎาคมบางท่านอาจจะเป็นแบบนั้นนะคะ สิ่งที่เห็นถัดมาคือหนึ่งเหรียญเนาะช่วงของเดือนสิงหาคมนะคะบางท่านคุณอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการอยากจะลงทุนทำอะไรบางสิ่งบางอย่างก็ได้เนาะ มันอาจจะเกี่ยวเนื่องมาตั้งแต่เดือนกรกฎาที่เหมือนได้ได้เงินมาได้ทรัพย์สินมาจากครอบครัวหรือได้มรดกมาอะไรแบบนี้เนาะเดือนสิงหาคุณก็เลยคิดว่าเอ้ยจะเอาเงินไปทำอะไรดีหรือเอาแบบมรดกไปทำอะไรสมมติว่าบางคนได้ที่ดินนะสมมตินะคุณก็อาจจะมานั่งคิดว่าคุณจะเพิ่มมูลค่าให้มันยังไงบางคนแบบสมมติว่ามีความฝันว่าเอออยากเปิดคาเฟ่เป็นของตัวเองอะไรเงี้ยบางคนก็เอาที่ดินไปไปแบบว่าสานต่อแล้วก็เปิดทำเป็นคาเฟ่หรืออะไรแบบนี้มันมีการแบบว่าขยับขยายเกิดขึ้นนะหรือบางท่านอาจจะลงทุนทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง นะคะหรือบางท่านจะมีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับทรัพย์สินมรดกพวกเนี้ยทั้งตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงเดือนสิงหาเลยนะสองเดือนนะคะมีเกณฑ์การเริ่มต้นลงทุนอะไรใหม่ๆเนี่ยจะโดดเด่นในช่วงของเดือนสิงหาคมคือเอาเงินไปลงทุนต่อยอดว่างั้นเถอะหรือว่าเอาทรัพย์สินที่คุณได้รับมาหรือว่าทรัพย์สินที่คุณมีอยู่เนี่ยไปลงทุนต่อยอดนะให้มันขยับขยายเติบโตขึ้นนะคะประมาณนั้นเนาะก็เดือนสิงหาในเรื่องของการเงินของคุณนะถ้าคุณจัดการดีๆเนาะมันจะนำพาไปซึ่งการแบบเพิ่มพูนของทรัพย์สินคุณแล้วก็สร้างความมั่งคั่งให้กับชีวิตคุณได้ในอนาคตเลยอะดังนั้นเดือนสิงหาต้องแนะนำว่าให้คุณลองเรียนรู้ในเรื่องของการเงินคุณอาจจะเรียนรู้ในเรื่องของ การเขาเรียกว่าอะไรเล่นหุ้นซื้อหุ้นซื้อกองทุนอะไรแบบนี้หรือว่าเรียนรู้ในเรื่องของการลงทุนในระดับสูงเพื่อให้คุณแบบว่าขยับขยายเงินของคุณได้ต่อไปอะนะประมาณนี้นะแล้วก็ส่วนในเดือนกันยายนจะต้องมีเรื่องเตือนนิดหน่อยนะคะอันนี้ระวังความขัดแย้งที่เกี่ยวกับเรื่องเงินหรือว่าความขัดแย้งบางอย่างจะนำพามาให้คุณต้องเสียเงินก็ได้เนาะระวังแบบว่าอย่างเช่นแบบว่า ไปแบบทะเลาะเบาะแว้งกับใครแล้วแบบว่าโดนค่าปรับหรืออะไรแบบนี้เออสมมุตินะหรือว่าอะไรแบบนี้มันมีการขัดแย้งบางอย่างที่จะทำให้ต้องเสียเงินนะคะหรือว่ามันมีพลังงานของการที่เหมือนแบ่งสรรปันส่วนไม่ลงรอยอย่างเช่นถ้าคุณต้องไปทำงานร่วมกับคนอื่นเนาะเป็นแบบเป็นทีมอะไรแบบนี้แล้วก็มาได้ผลประโยชน์ทางด้านการเงินเข้ามาแล้วก็มันอาจจะมีการแบ่งสรรปันส่วนที่ไม่ลงตัวอะไรแบบนี้ดังนั้นก็ให้ระมัดระวังนะให้คุยกันด้วยเหตุผลเหตุและผลนะคะดีๆเนาะนะมีพลังงานของความขัดแย้งที่จะนำพามาซึ่งความเสียเงินอยู่นะในช่วงของเดือนกันยาอันนี้มองว่าให้คุณแบบว่าเตรียมตัวให้ดีๆเนาะเป็นพวกเงินฉุกเฉินหรืออะไรแบบนี้นะแต่ว่าต้องมองว่าเดี๋ยวคุณผ่านไปได้เพราะว่าโอ้คุณมีตั้งสิบเหรียญคุณมีตั้งเก้าเหรียญคุณมีอีกหนึ่งเหรียญอ่ะโอ้โหเหรียญเต็มไปหมดเลยอ่ะกองนี้ดูสินะคะเยอะมากอ่ะเออ <laughs> คุณผ่านไปได้อยู่แล้วนะคะไม่ต้องห่วงเนาะมันอาจจะเป็นแค่ปัญหาจุกจิกในเรื่องเงินเท่านั้นเองนะทีนี้ในเรื่องของความรักนะคะความรักคุณได้ไพ่ The Sun นะแล้วก็ Queen of Swords Eight of Wands นะคะโอ้ความรักเนี่ยอันนี้เราเห็นถ้าเป็นคุณคนโสดนะพลังงานคุณแบบค่อนข้าง shining อ่ะพลังงานดึงดูดว่างั้นเถอะดึงดูดคนรอบข้างให้แบบดึงดูดคนที่สนใจคุณอะเออให้แบบว่าเข้ามาใกล้คุณแต่คุณเป็นพลังงานของคนที่แบบว่าอาจจะผ่านความรักมาแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรเจอความรักที่แบบแย่ๆมาเยอะคุณอาจจะค่อนข้างที่จะปิดหัวใจหรือว่าเป็นคนที่ independent อะเนาะอย่างที่เต้าบอกว่า independent คือคนที่ดูแลตัวเองได้แล้วก็มีอิสระในการใช้ชีวิตเนาะไม่ได้หวังพึ่งพาใครนะดังนั้นอะเต้าเลยแอบรู้สึกว่าตัวคุณอะมีความแข็งแกร่งอยู่ในตัวของคุณเองอยู่แล้วเนาะในระดับสูงที่ไม่ได้ต้องหวังพึ่งพาใครนะดังนั้นก็คุณอาจจะเลือกไปก่อนนะแอบรู้สึกแบบนั้นนะคะแต่มันจะมีคนเข้ามาแล้วก็บางทีจะเข้ามามากกว่าหนึ่งด้วยนะชาวคนโสดนะคะ Eight of Wands ขึ้นมาบางท่านจะได้รับข่าวสารในเรื่องของความรักเนาะอย่างเช่นถ้าในกรณีคนที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือว่าคุยคุยหายหายอะไรแบบนี้นะมีเกณฑ์ที่จะมีคนติดต่อเข้ามาในช่วงของเดือนกันยายนนะหรือคนโสดก็ตามแต่มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เจอนะคะคนที่แบบว่าน่าสนใจอ่ะในเดือนกันยายนนะเอออาจจะเข้ามาอย่างรวดเร็วแล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์อย่างรวดเร็วอาจจะนั่นแหละนะมันมันมีพลังงานของความมี passion ต่อกันอยู่นะประมาณนี้นะคะอืมแต่ว่าพลังงานคุณเนี่ยเป็นพลังงานแบบแบบเนี้ย พลังงานแบบว่าผู้หญิงถือดาบอะเออควีนถือดาบอะก็คือพลังงานที่แบบว่าถ้าไม่ใช่ก็คือฉันพร้อมตัดอะฟันเลยอะไรอย่างงี้แทงเลยอะไม่เอาอะไม่เอาก็คือไม่เอาอะอารมณ์นั้น <laughs> เออค่อนข้างแบบมุ่งมั่นนะตั้งใจนะค่อนข้างแบบพูดจริงทำจริงอะเออกับ คือคุณคุณไม่ได้มาเล่นๆในเรื่องของความรักอะแต่ว่าพอจะเอาใครเข้ามาคือคุณก็พิจารณาแบบอย่างดีมากๆเลยอะคนโสดอะเออต้องเห็นประมาณนี้นะคะ ส่วนถ้าคนมีคู่มีความสัมพันธ์แล้วเนี่ยต้องมองว่านะคะให้คุณลดลดในเรื่องของอีโก้หรือว่าทิฏฐิหรือว่า อะไรแบบนี้ลงกันสักนิดนึงเนาะแล้วก็พยายาม blend เอ่อเข้าหากันนะคะพยายามแบบว่าที่จะ แสดงออกซึ่งความรักต่อกันมากขึ้นเนี่ยเหมือนที่ไพ่วันนี้บอก express your love นะคะไม่ว่าจะคุณจะอยู่ในสถานะไหนก็ตามถ้าคุณเจอคนที่ชอบคนที่ใช่นะไพ่แนะนำว่าให้คุณ express your love นะแสดงออกซึ่งความรักที่คุณมีอยู่นะแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะสมหวังหรือว่าถ้าคนมีคู่อ่ะช่วงนี้อาจจะ ตึงๆงอนๆกันบ่อยหรือว่าแข็งๆไม่ค่อยแสดงออกซึ่งความรักก็แนะนำให้ express your love นะคะมันจะช่วยคุณได้เนาะว่ามีพลังงานของใครบางคนที่ไม่คุณก็เขาอะที่แบบว่าเป็นพลังงานถือดาบอะเออก็คือแบบจะค่อนข้างแข็งหน่อยไม่แสดงความรักไม่แสดงความรู้สึกอะไรแบบนี้นะเอออาจจะแบบคำพูดคำพูดคำจาบางทีอาจจะกระทบกระทั่งแฟนเราอะไรแบบนี้นะดังนั้นก็ให้ลดลดลงอาจจะใส่ความเป็นเด็กลงไปบ้างเนาะความสดใสแบบ The Sun เนี่ยลงไปนะแล้วก็ หาเวลาอยู่ร่วมกันให้มากขึ้นมันมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางร่วมกันหรือว่าได้ใช้เวลาร่วมกันอยู่นะในเดือนกันยายนสำหรับคนมีคู่หรือแม้กระทั่งคนโสดก็ตามเนาะมีเกณฑ์จะได้ออกเดทเนี่ยอันนี้คือชัดเจนในเดือนกันยายนนะคะพูดคุยออกเดทนะ เป็นไปได้นะคะอืมประมาณนี้นะที่เราเห็นความรักนะคะ โอเคทีนี้เรามาดูกันเนาะไพ่พญาราชสีห์ คืออะไร เนี่ยเป็นไพ่พลังงานของชาวราศีสิงห์นะคะเอ่อไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าชาวราศีกุมในช่วง สามเดือนนี้เนาะคุณจะมีความแบบ เป็นผู้นำในตัวสูงอะ่ะ เออไพ่บอกแบบนั้นนะคะหรือไพ่กำลังจะบอกว่าให้คุณแบบ นับถือหรือว่ายึดถือความเป็นผู้นำในตัวคุณอะเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาหรือว่าก้าวข้ามผ่านสถานการณ์บางอย่างไปได้หรือไพ่กำลังจะบอกว่า ถึงแม้ว่าจะมีสถานการณ์ท้าทายเข้ามาหาคุณอะแต่ชาวราศีกุมอะคุณจะมีพลังงานของความเป็นพญาราชสีห์อยู่ในตัวคุณจะสามารถแก้ไขปัญหาได้บุกบากฝ่าฟันตะลุยหรือว่าเออเป็นคนที่แบบเด็ดขาดแล้วก็เป็นคนที่ทะนงตนในระดับหนึ่งอะคือคุณจะเป็นคนที่เป็น energy ประมาณว่าในช่วงสามเดือนนี้นะ ถ้าสมมติว่ามีเรื่องอะไรเดือดร้อนคุณจะไม่ปริปากบ่นคุณจะไม่บอกใครคุณจะแบบว่า เออทำด้วยตัวเองอะคือเป็นคนหยิ่งทะนงในศักดิ์ศรีว่างั้นเถอะนะนะคะแต่ว่าไอ้พลังความเป็นผู้นำของคุณเนี่ยแหละที่มันทำให้คุณแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรเอาตัวรอดอะกับสถานการณ์ยากลำบากต่างๆได้สุดท้ายแล้วมันก็ไม่ได้ลำบากจริงๆสุดท้ายคุณก็จะผ่านไปได้อยู่ดีนะเออเป็นไพ่พลังงานของความแข็งแกร่งของของชาวราศีสิงห์นะที่อาจจะอยู่ในตัวของชาวราศีกุมค่อนข้างที่จะเยอะนะคะในช่วงของสามเดือนนี้เนาะหรือไพ่กำลังจะบอกว่าเออให้คุณใช้พลังงานของความแข็งแกร่งของความเป็นพญาราชสีห์นี่แหละในการฝ่าฟันอุปสรรคหรือว่าพาตัวเองไปสู่จุดสูงสุดเพราะว่าไพ่กำลังจะบอกว่าเนี่ยพญาราชสีห์คือความเป็นผู้นำเนาะบางคนอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็ได้นะในช่วงสามเดือนนี้นะคะมีเกณฑ์ประมาณนี้นะคะที่อาจจะเกิดขึ้นกับคุณเนาะการเป็นผู้นำคนการมีลูกน้องในในการปกครองนะคะอืมประมาณนี้เร็วๆนี้นะ ทีนี้สามเดือนนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างนะคะจากไพ่ใบชาเนาะเอีย ชัดเจนเลย good news นะบางคนจะได้รับข่าวดีนะคะข่าวดีเรื่องอะไรก็ได้นะได้หมดเลยที่คุณรอคอยอยู่ในช่วงสามเดือนนี้นะคะบางคนจะได้รับข่าวดีเช่นข่าวดีในการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งข่าวดีในการเขาเรียกว่าอะไรธุรกิจประสบความสำเร็จข่าวดีในการจะได้ไปต่างประเทศถ้าคุณคาดหวังแบบนั้นอะไรแบบนี้นะได้หมดเลยนะคะหรือข่าวดีในเรื่องของมรดกทรัพย์สินที่จะได้มาประมาณนี้ก็ได้นะคะ Vulture ก็คือให้ระวังในเรื่องของความเครียดความวิตกกังวลเนาะความแบบภาวะการซึมเศร้าอะไรแบบนี้นะคะเออบางทีคุณอาจจะทำงานเยอะมากไปหรือว่าเครียดมากไปคิดเยอะมากไปเนาะระวังแบบภาวะแบบนี้ในช่วงสามเดือนนี้ด้วยเนาะ แล้วก็ wishbone ไพ่ใบสุดท้ายนะคะ a wish is granted ก็นะคะ สิ่งที่คุณขอไว้หรือคิดไว้สิ่งที่คุณอยากจะได้อยากจะประสบความสำเร็จอยากจะสมหวังเนี่ยคุณจะได้รับในช่วงสามเดือนนี้นะพรที่คุณขอไว้สิ่งที่คุณคิดไว้จะได้รับในช่วงสามเดือนนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะแต่ว่ามันสอดคล้องกับ Good News อะเออคุณมีเกณฑ์ที่จะได้จริงๆนะ เออนะคะประมาณนี้นะคะชาวราศีกุมดวงคุณดีมากเลยนะคะไม่มีอะไรจะพูดนะคะเป็นกำลังใจให้นะในช่วงสามเดือนนี้โอ้เฮงปังสุดๆไพ่เหรียญเยอะสุดๆเลยชาวกุมนะคะ ก็ยังไงถ้ามีเรื่องอะไรเกิดขึ้นกับคุณก็มาเล่าให้เต้าฟังบ้างได้เลยนะคะใต้คอมเมนต์นะคะเป็นกำลังใจให้นะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามารับชมรับฟังนะคะเต้าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วก็พบกันใหม่คลิปถัดไปนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ